ดีกว่าเพราะว่าเรามีทีมข่าวอยู่ที่โคราชด้วยนะคะสอบถามสถานการณ์เช้านี้กันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะมีเรื่องระทึกเยอะมากนะคะเรื่องของน้ำท่วมโรงพยาบาลแล้วก็ยังมีเรื่องของฟาร์มที่เลี้ยงจระเข้เอาไว้
ฮะ ทำไมฮะ อันหนึ่งแล้ว เอ้าน้ำท่วมอย่าบอกว่าจะจะจระเข้
ถ้าน้ำมันไปถึงระดับที่พันตัวออกมาว่ายเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยเป็นปัญหาแน่นอน
โอ้เชื่อว่าเป็นปัญหา
อ่านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปสอบถามสถานการณ์ล่าสุดนะคะกับคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรนะคะรายงานมาจากนครราชสีมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงถนน ช้างเผือกซึ่งเป็นถนนเส้นทางที่จะต้องวิ่งผ่าน โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับซึ่งจะเห็นจากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าระดับน้ำตอนนี้กับเมื่อวานนี้บอกได้เลยว่าเมื่อวานนี้ผมไม่สามารถที่จะมายืนตรงบริเวณนี้ได้น้ำท่วมประมาณเกือบ ห้าสิบเซนติเมตรแต่วันนี้นะครับน้ำลดลงเร็วมากแล้วจากการสังเกตจะเห็นได้ว่านะครับตรงคอสะพานถัดไปจากนู้นนะครับแล้วจะผ่านโรงพยาบาลมหาราชนั่นก็เขาบอกว่าน้ำยังคงท่วมอยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรครับดังนั้นครับเมื่อคืนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดและก็แม่ทัพภาคที่สองเองก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมใน พื้นที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ โดยมวลน้ำจากลำน้ำลำตะคองนะครับก็ได้ไหลล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับหลายจุดตลอดแนวที่เป็นลำน้ำลำตะคองนะครับที่ไหลผ่านอย่างเช่นนะครับชุมชนมิตรภาพซอยสี่ชุมชนสำโรงจันทร์ครับชุมชนตะคองเก่าหมู่บ้าน วี ไอ พี ชุมชนวัดอีสานครับชุมชนวัดสาลาลอยและชุมชนมหาชัยระดับน้ำท่วมสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรบางจุดนะครับท่วมกว่าห้าสิบเซนติเมตรบ้านเรือนนับพันหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนครับ ส่วนทางด้านพลโทสวราชแสงผลครับแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยนายวิเชียรจันทรโนไทยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับโดยแม่โดยท่านแม่ทัพภาคที่สองก็ได้เน้นย้ำนะครับให้เพิ่มกำลังพลสลับหมุนเวียนเสริมแนวกระสอบทรายอุด อุดรูรั่วนะครับกำแพงกั้นลำตะคองนะครับด้านหลังโรงพยาบาลมหาราชนะครับเพื่อไม่ให้มวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมในเขตพื้นที่โรงพยาบาลนะครับและให้เพิ่มยุทโธปกรณ์เครื่องสูบน้ำรวมทั้งศูนย์ปภเขตห้านะครับได้จัดกำลังพลอีกหนึ่งร้อยนายในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาประกอบไปด้วยกำลังพลทหารราบที่สามมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดกองบัญชาการช่วยรบที่สองและกองพลพัฒนาที่สองจัดรถยกสูงครับอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลครับจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ ส่วนทางด้าน
คะคือเมื่อวานนี้เนี่ยน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรวันนี้จากที่เห็นในภาพตอนนี้ประมาณสักข้อเท้าได้ใช่ไหมคะ
อ่าคือน้ำที่ท่วมจาก ห้าสิบเซนติเมตรตรงที่ผมยืนนะครับลดลงเหลือประมาณสักที่สังเกตนะครับประมาณสัก สิบเซนครับประมาณนี้ครับได้ครับประมาณสิบเซน
อ๋อ
อืม
รถเล็กก็สามารถวิ่งได้นะครับเฉพาะตรงบริเวณคอสะพานตรงนั้นนะครับถ้าลงจากคอสะพานไปนั้นรับรับรองจากการสอบถามนะครับเพราะว่าท่วมประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรครับยังไม่สามารถจะจะผ่านไปได้ครับผม
อ๋อ
อืม ครับผมและอย่างตอนนี้นะฮะโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยตอนนี้คือเขามีการต้องสร้างเป็นโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมไหมแล้วก็ตอนนี้ต้องมีการขนย้ายผู้ป่วยที่จำเป็นเนี่ยออกมาจากโรงพยาบาลก่อนหรือเปล่าฮะ
อ๋อตอนนี้ยังยังครับยังยังมีการขนย้ายผู้ป่วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการตรวจสอบและก็การเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยเฉพาะตรงพื้นที่ที่ติดกับลำตะคองก็จะมีกำแพงกั้นประมาณ สาม เมตรครับระดับน้ำก็ยังคง ไหลเชี่ยวอยู่แต่ยังไม่ทะลักเข้ามาครับซึ่งตรงนี้ทุกหน่วยงานก็มีการระดมนะครับเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
แปลว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลมหาราชยังคงเปิดให้บริการประชาชนได้ตามปกติใช่ไหมคะ
ได้ตามปกติแต่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเห็นเห็นว่าสำหรับหมอที่นัดคนป่วยนะครับอาจจะเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้าครับซึ่งก็ยังมีน้ำท่วมอยู่บางจุดเท่านั้นครับ
อืม
ตัดปัญหาไปก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอาจจะมีการต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าน้ำที่ที่ท่วมอยู่เนี่ย คลี่คลายลงหรือเปล่าครับแต่เราก็มารู้อีกทีนึงว่าจะมีลมพายุเข้ามาเนี่ยถ้ามีฝนเติมลงมาเนี่ยก็ไม่แน่ครับว่าระดับน้ำที่ยังท่วมเนี่ยจะเป็นการน้ำท่วมขังหรือเปล่าตอนนี้น้ำมวลใหญ่ที่ไหลเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยคิดว่านะก็ตามตามตามที่ตะเวนดูนะครับน้ำเริ่มลดลงแล้วมวลน้ำก้อนใหญ่ เริ่มไหลไปสู่ มุ่งหน้าจะไปสู่อำเภอพิมายปลายสัปดาห์นี้แน่นอนว่าอำเภอพิมายจะมีน้ำท่วมตรงจุดไหนบ้างครับ
ครับถ้าอย่างนั้นภาพรวมสถานการณ์น้ำตอนนี้ที่จังที่โคราชตอนนี้ถือว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือเปล่าฮะ
น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นครับ